นี่นี่ นี่ นี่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  นี่ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรสนุกเลยเวทนี้
ปาดหน้าทำไมปาดหน้าทำไมปาดหน้าทำไม
เกือบชนะแล้ว
ปาดหน้าทำไมปาดหน้าแล้วก็ตายปาดหน้าทำไม เออปาดหน้าทำไมเป็นเด็กแว้นหรอ เหรอ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในเกม Free Fire อีกตามเคยนะครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นโดนแล้วนะครับผมลองเข้ามาดูมันมี ร้านค้ามานะครับผมร้านค้าลดราคานะครับผม ตอนนี้ผมได้เติมเพชรมาแล้วนะครับ324เพชรนะครับผมมาผมก็จะมาซื้อนะครับผม ผมได้กี่เปอร์เซ็นต์วะเดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ยครับ89%นะครับผมโอเคผมก็จะมาซื้อนะครับผม มีอันใหม่หรือเปล่าชุดใหม่เหรอเดี๋ยวผมค่อยซื้อ ครับผมจะมาซื้อตัวนี้ตัวนี้ผมยังไม่มีนะไอตัวชุดขาวเนี่ยตัวชุดปูขาว โอเคผมกดซื้อไปก่อน นี่79เพชร ได้มาแล้วก็กดตกลงแล้วก็ เอาออก ไหนมีอันไหนอีก ตอนนี้ผมเหลืออยู่248เพชรแล้วนะครับผม โอเคผมขอซื้ออันนี้ก็แล้วกันไม่เคยเห็นนะครับผม มันมีเอฟเฟกต์ดีโอเค ที่ดูเรียบง่ายดูเรียบง่ายปากเฮ้ย เหี้ย โอเคกดซื้อไปเลยนะครับผม131เพชรนะครับผมกดไปเลย โอเคเก็บไว้ก่อน โอเคเรายังไม่เปิดนะ มีอะไรบ้าง ตอนนี้เหลืออยู่100เพชร ชุดผู้หญิงมีแล้ว ท่าเต้นนี้ ยังไม่มีแต่ไม่เอา มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขอดูก่อน สกินปืน ท่าเต้น ชุดนี้มียังวะ ยังไม่มี ชุดนี้ก็ยังไม่มี อันนี้ไม่สวย ไม่สวยเอานี้แหละ ขอซื้อไปก็แล้วกันเดี๋ยวขอดูก่อน โอเค กดซื้อไปเลย ไป โอเคแล้วไม่ต้องเปิด <laughs> มาเดี๋ยวผมพามาดูคลังของผมนะที่ผมไม่ได้เปิดเยอะเลยนะครับผมนี่ คลังของผม มีอยู่65อันนี่ชุดใหม่นะครับผม นี่มีหลายชุดเลยที่ยังไม่เปิดนะครับผม มีแต่ชุดฟรีนะครับผมโอเค เนี่ยผมชอบใส่ชุดหมี
Don't believe Shiro.
นะครับผมโอเค
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
ตอนนี้เราก็เหลืออยู่8เพชรเหมือนเดิม มาเมื่อกี้ผมก็ได้เห็นแมปใหม่มานะครับผม มาเราก็มาเล่น แบบนี้กันเลยนะครับผมเป็นแมปเมดบอลตีบอลนะครับผม เป็นแมปตีบอลนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน เกมแนะนำนี่ครับแบบนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนะครับ โอเคเราก็กดเข้าไปเล่นกันเลยจับคู่ อ้าวจับคู่โคตรเร็วนะครับแสดงว่ามีคนเล่นเยอะนะครับผม อ้าวเหมียวมานอนอยู่ข้าง คนกดไลค์ 91% โอ้โหเกือบครบ100แล้วเดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวผมค่อยไปกดไลค์ให้เขาก็แล้วกัน ตอนแรกเราก็ผมได้ซื้อมาแล้วล่ะคือผมลองทดลองเล่นแล้วนะครับผม มันมีอะไรบ้าง มีเต็มแรงโอเคผมเอาเต็มแรงนะ แล้วทุกคนได้ยินเสียงเขาพูดกัน เนี่ยเสียงคนในเกมพูดกันนะครับผมไม่ได้ยินนะผมลืมเสียบไมค์ มาว่ามันเล่นยังไงผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันแหละ แต่รู้ชื่อเฉยๆไหนอุ้ยเมื่อกี้อุ้ยอะไรวะตีเต็มแรงโอ้โห เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ตีโดน เฮ้ย มันเหมือนมันตีไม่โดนอ่ะ เอือ <laughs> มันตีไม่โดนโอ้ อะไรวะมันต้องระยะประมาณไหนวะมันค่อยตีโดน เดี๋ยวเราค่อยไปดูรอบที่2กันนะครับผมเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไปนะ เดี๋ยวผมจะตัดเป็นรอบเป็นรอบไปก็แล้วกัน ไอ้หนุ่มนายก็ตายเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เรามาเป็นพวกกัน ตายเร็วเหมือนกัน มีคนชนะแล้ว ขอเป็น skill วิ่งเร็ว ขอเป็น พยาบาลอ้าวกดไม่ทันโอเคมาเราก็อยู่ในรอบ2แล้วมา มีอะไรบ้างมา จัดมาขอตีหน่อย โอ้มีคนอยู่ข้างบน
ไปตรงนั้น
บอลมาแล้วนี่ ผมก็เก่งเหมือนกันนะนี่ โอ้โหไม่โดน
ไปตรงนั้น
อะไรวะไม่โดน <laughs> นี่ นี่ <laughs> มันวับ <laughs> ไอ้เหี้ยมีวับไอ้ มาเดี๋ยวมาลงดีกว่า นี่โอ้โหเสียงเคาะกระจกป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 ก เอ้ย ไม่โดน เออ ตาย ไอ้เหี้ยเล่นยังไงวะกูกดซื้อก่อน มีอะไรไหมอ๋อ มีโล่ด้วยโอเคผมซื้อพยาบาลไป
ไม่เห็นเท่าไหร่เลยไม่เห็นเท่าไหร่เลย
แล้วนะ
ที่หนึ่งก็หนาวแล้วเนี่ยลมโคตรแรงอ่ะหนาวจัดอ่ะลมแบบ
โอเคเอาพยาบาลไปดีกว่ารอบนี้
เนี่ยลมแรงจัดหนาว
มารอบสาม ผมเอาพยาบาลมาแล้ว มาใครจะเอาผมล้มบ้าง เอาอะไรอ่ะเฮ้ย เหมือนเดิมเหมือนเดิม พยาบาลนี่ <laughs> โกง รีเร็วๆหน่อย นี่ นี่ <laughs> ตีไม่ทัน นี่ <laughs> โอเค ระยะประมาณนั้นตีได้นะครับผมเดี๋ยว ดูกัน โอ้ โอ้อะไรวะ ตายอีกแล้ว นั่นเราเป็นเพื่อนกันอีกแล้วเพื่อน ตายเหมือนกันเลยผมอยู่อันดับไหนโอ้ อันดับ5อันดับลุย มารอบที่4เอา อุ้ย โคตรเร็วไอ้เหี้ย skill อะไรวะ เอามาให้ผมหน่อยผมอยากเล่นนี่นี่ถือแล้วถือไปแล้วนี่ ถือสองเลย อะไร อะไรนี่ ตายเรียบร้อยเพิ่มยานี่ ตัวโกง เรียกว่าตัวโกง นี่ อย่ายืนเฉยๆดีไอ้หนุ่ม ตายไปแล้ว นี่ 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 ไอ้เหี้ยโคตรสนุกเลยเวทนี้
ปาดหน้าทำไมปาดหน้าทำไมปาดหน้าทำไม
เกือบชนะแล้ว
ปาดหน้าทำไมปาดหน้าแล้วก็ตายปาดหน้าทำไม เออปาดหน้าทำไมเป็นเด็กแว้นหรอ เหรอ
ตอนนี้ได้275เหรียญ เอามันให้ซื้อ skill ใหม่ อุ๊ย โอ้โห อุ๊ย นี่ อุ๊ย เฮ้ย อุ๊ย เอา ภาพลวงตา อุ๊ย เดี๋ยวซื้อ skill อ่ะ ตอนนี้มี skill วิ่งแล้ว โอเค ซื้อไป แลกเปลี่ยน อ๋อ skill แลกเปลี่ยน โอเค มายังไง รอบสุดท้าย เอ้า อะไรโอ้ ขี้โกงอ่ะ skill นี้ขี้โกง อ๋อ ค่าลูกมันมาตรงนี้ อ๋อ เป็นระยะของมัน โอเค รู้เรื่อง เริ่มเล่นเป็นละ นี่ สลับ นี่ นี่ เหี้ยเอา skill มาให้มันยากตัวเอง โอเค รู้เรื่อง โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ใครชอบให้ผมเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมมาเล่นใหม่นะครับผม ถ้ามีคนดูเยอะนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม ฝากกดไลค์กดกระทืบไลค์ด้วย กระทืบคนไลค์กระทืบคนติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับผม